สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่เซียนส่องตะลอนทัวร์ อี พี นี้เราจะพาทุกท่านมารู้จักกับ ม้าเสพนางมหาเสน่ห์ ม้าเสพนางมหาเสน่ห์ รู้กันในทางวงการว่าเป็นสุดยอดของเครื่องรางของขลัง เป็นที่สุดของความนิยมดุจดังพระเครื่องเบญจภาคี ใครมีไว้ ครอบครองไว้ นั้นหมายถึงสุดยอดแห่งความเป็นหนึ่งไม่เป็นสองรองใคร ม้าเสพนางมหาเสน่ห์ ถือเป็นอีกหนึ่งเครื่องรางของขลังสายเมตตามหานิยม เสน่ห์รุนแรง ว่ากันว่าเป็นหนึ่งในที่สุดของมหาเสน่ห์ อาทิเช่น ม้าเสพนางมหาเสน่ห์ วัวเสพนาง หนูกินน้ำนมแมว วัวกินน้ำนมเสือ มีตั้งแต่โบราณกาลมาแล้ว ตามตำนานเล่าว่า มีครอบครัวครอบครัวหนึ่ง มีลูกสาว ครอบครัวนี้เลี้ยงม้าตัวผู้ตัวหนึ่ง มีลักษณะสวยงามยิ่งนัก หญิงสาวได้รับหน้าที่ในการดูแลม้าทุกวัน จนเกิดความใกล้ชิดกับอาชาหนุ่ม จึงบังเกิดความรักใคร่ต่อม้าหนุ่มตัวนั้น ต่อมาจึงได้เสพสังวาสกัน ผู้เป็นพ่อได้ทราบเรื่องนี้จึงโกรธและอับอายมาก ถึงกับฆ่าม้าตัวนั้นในบัดดล หญิงสาวเสียใจมาก จึงกลั้นใจตายตามม้าตัวนั้นไป ม้าเสพนางมหาเสน่ห์ มีจุดเริ่มต้นมาจากพม่า และแผ่ขยายมายังล้านนา ขลังถึงขนาดที่ว่า ชายใดได้ไปเที่ยว หากพกติดตัวไปด้วย จะต้องได้สาวกลับบ้านเป็นแน่นอน ถ้าจะกล่าวถึงม้าเสพนาง ก็เห็นจะหนีไม่พ้นครูบาชัยชนะ ท่านได้ทำวัตถุมงคล เป็นรูปผู้หญิงกับพญาม้า กำลังเสพลักสวาท ซึ่งเป็นพิมพ์เอกลักษณ์ของครูบาชัยชนะ ท่านได้ทำการปลุกเสก จนเกิดเป็นนิมิตเห็นรูปม้าเสพนางขึ้นมา ท่านได้เดินมนเทพดลใจ ซึ่งเป็นมนต์ด้านความรักเฉพาะเจาะจง หญิงเห็นหญิงก็รัก ชายเห็นชายก็ทัก มีเสน่ห์แก่ผู้พบเห็น เกิดเมตตารักใคร่ ม้าเสพนาง หากบูชาติดตัวไว้จะแรงสุดๆ ทำให้แฟนรักแฟนหลง ใครมีไว้จะไม่ขาดรัก เป็นมหาเสน่ห์ เมตตามหานิยม ใช้จีบสาวเข้าหาเพศตรงข้าม จึงดึงดูดเร้าใจ พิศวาสหลงไหล มีเสน่ห์ตรึงจิตตรึงใจแก่เพศตรงข้ามยิ่งนัก ว่ากันว่า คู่บ่าวสาวที่แต่งงานกันแล้ว จะทำให้ครองรักกันนิรันดร เข้าหาผู้ใหญ่จะได้รับความเมตตาเอ็นดู เรียกเงิน เรียกทอง เจรจาค้าขายดี สมัครงาน เสนองานขายสินค้า โภคทรัพย์ โชคลาภ สามารถใช้ได้ทั้งหญิงและชาย ผู้นิยมชมชอบในเรื่องความรักใคร่ ปรารถนาในเพศตรงข้าม หรือเพศเดียวกันไม่ควรพลาด ควรพกไว้ในกระเป๋าเสื้อกระเป๋ากางเกง หรือกระเป๋าถือติดตัวไว้จะได้ผลดี ม้าเสพนางตามตำราโบราณ มีคติธรรม มีปริศนาธรรมแฝงไว้ หาใช่เครื่องรางลามกอนาจารอย่างที่ทุกท่านเห็น เป็นศิลปะและเครื่องรางที่พระเกจิยุคเก่า แฝงด้วยสัจธรรม คือความรักไม่มีพรมแดน แม้แต่ม้ากับคนก็รักกันได้ ม้าเสพนาง ถ้านำไปใช้ในทางผิดศีลธรรม ผิดลูกผิดเมียเขา ยันนี้แม้จะได้ผล แต่ก็จะได้ผลไม่มาก และอาจจะเสื่อมในที่สุด แต่ถ้าเรานำไปใช้กับผู้ไม่มีเจ้าของ หรือแฟนของเราจะสำฤทธิ์ผลยิ่งนัก คาถาบูชา ม้าเสพนาง ให้ตั้งนะโมสามจบ และภาวนาถึงม้าเสพนาง โอมกามตัณหา ภาวะตัณหา วิภาวะตัณหา กามราคะตัณหา มโนรัมมา ปิยะ สวาหูม จะท่องสามจบหรือเจ็ดจบก็ได้ ขอขอบคุณข้อมูลจากบุ๊คคาเฟ่ออริจินอล และที่ขาดไม่ได้เลย ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ เป็ดย่างเตาถ่าน ร้านแสงทองชินเขต บริษัทแสงทองต้าหุยหนึ่งเก้าสี่สอง ผลิตภัณฑ์พริกผัด กินกับอะไรก็อร่อย กับจานไหนก็เข้ากัน น้ำพริกเผามีถึงเก้ารสชาติให้ท่านเลือก อร่อยจนต้องบอกต่อ และน้ำซอสราดเป็ด น้ำซอสราดหมู สั่งเลยสิ จะรออะไร ถ้าท่านชอบคลิปแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่ง เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเรา อย่าลืมเข้ามาดูกันเยอะๆนะ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับพวกเราทีมงานเซียนส่องตะลอนทัวร์ สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ